สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาก็จะมากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เมตตาอุดหนุนสินค้าของวรดานะคะ ที่ห่อยังไม่เสร็จอยู่นี้นะคะ วรดาขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ที่อุดหนุนสินค้าของวรดานะคะ มีแต่ลายใหม่ๆมาสวยๆนะคะ วรดาก็ขอโอกาสรีวิวให้ท่านดูด้วยนะคะ เป็นผ้าซิ่นผ้าถุงนะคะ ของในร้านของเรามีขายทุก ชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการสินค้าชิ้นไหนอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ เรามีจริงพร้อมขายวันนี้ มีผ้าซิ่นแล้วก็มีกระโปรงนะคะ แล้วก็มีกางเกงอัดกาวมาเรียบร้อยเลยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ มีแต่ลายใหม่ๆ ลายนางเอกทั้งนั้นเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าโรงงานแท้แน่นอน ที่วางอยู่ตรงนี้วรดาก็กำลังจะห่อจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของเรานะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่อุดหนุนและเมตตาวรดาผ้าคามนะคะ ถึงช่องเราจะเป็นช่องเล็กๆ แต่เราก็มีแต่ มั่นใจในการจัดสรรสินค้านะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ตัดมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะกางเกงเอวสมอกนะคะเอวสมอกซับกาวอย่างดีนะคะ ในนี้นะคะวรดาก็จะจัดสรรให้ท่านเพียงตัวละ 1,200 บาทนะคะวรดาลงคลิปไปแล้ว หากท่านใดสนใจทักทายก็ทักเข้ามานะคะ ก็มีบางท่านรับไปแล้วก็มีบางท่านยังไม่รับก็มีนะคะ สินค้ายังมีตรงปกพร้อมขายนะคะ เสื้อข้างบนนะคะ อันนี้ก็เสื้อไม่ซับกาวเป็นผ้าคามแท้แน่นอน แต่ว่า เราตัดมันยังเหลืออยู่4ตัว เพราะสินค้าส่งไปแล้วช่างยังไม่ได้ตัดให้นะคะ เพราะงานเยอะมากเลย เราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ยังมีสินค้าใหม่มาเรื่อยๆนะคะ อย่างผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เห็นไหมผ้าคลุมไหล่สวยงาม ผ้าคามของเราเป็นผ้าที่มีเสน่ห์นะคะ ใส่กับอะไรก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นผ้านะคะ สวยแล้วก็เป็นชุดนะคะ จัดตกแต่งใส่กันแบบนี้ก็สวยนะคะ สวยอลังการมากหากท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ หน้าร้านวรดามีหลายอย่างนะคะ มีแมสขายด้วยนะคะ มีกระเป๋าผ้าคามน้อยจุกจิกจุกจิกนะคะ เราขายได้ทุกอย่างนะคะ สินค้าของเราพร้อมขายพร้อมส่งนะคะ จัดสรรขายโดยด่วนเลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าสายยาวด้วยนะคะ กระเป๋าสายยาวหากท่านต้องการ 399 วรดายังจัดโปรอยู่ 250 นะคะ วรดายังจัดโปรอยู่ 250 นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ อันนี้คือวรดาจะถ่ายให้ท่านดูนะคะ ว่าสินค้าของเรามีประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมคะ แต่อันนี้ที่จะเป็นเสื้อลายเอสนี่เป็นหม้อห้อมนะคะ เรียกพิมพ์ลายของโรงงานผลิตนะคะ ไม่ใช่มือทอ โรงงานเครื่องจักรเครื่องยนต์ทอนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นเสื้อยืดที่วรดาใส่ดีๆนะคะ ตัวนี้เราจัดสรรจัดโปรอยู่นะคะ ตัวละ 150 ป้ายเราก็มีวรดาผ้าคามจากโบโทนี้นะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายแล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดจิตรดานะคะ ชุดจิตรดาตัวนี้ สวยงามแท้แน่นอนปกติชุดนี้ต้อง 3,500 นะคะ แต่วรดายังจัดโปรอยู่แค่ 2,400 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามาได้นะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างของเรามีพร้อมจะจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้องตรงหน้าปกนะคะ เราจะเป็นผ้าหมี่ลายคามผ้าหมี่นะคะ สวยอันนี้เป็นชุดนะคะ เป็นชุดอันนี้เรียกว่าชุดหม้อห้อมนะคะ ชุดละ300เท่านั้น ราคา399เราขายเพียงชุดละ300หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าเรามีเยอะมีตรงปกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อ คอโปโรนะคะ ตัวนี้โปโรของผู้ชายมี XL L เริ่มแต่เบอร์ L ถึง 2XL นะคะคอโปโร599เราขายเพียง350 จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้อง เสื้อหม้อห้อมนี้ก็เช่นกันนะคะ499เราจัดโปรช่วงนี้300 บาทแขนสั้นแขนยาวราคาเดียวกันหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเสื้อคลุมออกลักษณะชุดเดรสนี่เราก็มีนะคะ จัดโปรสวยค่ะ อันนี้จัดเอาแบบมาจากเสื้อเมืองนอกเลยนะคะ ยาวสวยเป็นเสื้อกั๊กนะคะ แต่ทรงยาวสวยวรดาจัดโปรอยู่นะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าเสื้อเนี่ยค่ะ เสื้อตัวใหญ่พิเศษเห็นไหมคะอก 48 ไม่มีใครตัดนะคะวรดาตัดเจ้าเดียวนะคะ ตัดแบบซับกาวเรียบร้อยในราคามิตรภาพขอให้ท่านดูใน EP แล้วก็นี้นะคะเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อไม่ซับกาวตัวนี้ราคาจะลดหลั่นลงมานิดหน่อยนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย อันนี้เป็นท่านพระครูประกาศพุทธภาคซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่ของวรดานะคะ ท่านเป็นผู้ก่อสร้างวัดธรรมจักรนะคะ ท่านอยู่ที่ชลบุรีค่ะ หากท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไปนมัสการท่านได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดแสกนะคะ ตอนนี้เราจะมีอยู่ลายเท่านี้นะคะ แต่หากท่านอยากได้ลายหรือเอาผ้าตัดใหม่ได้นะคะ เรายินดีตัดให้ท่านขอให้ท่านชอบทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราสวยเป็นชุดแสกหนึ่งนะคะ ที่วรดาลอยไว้ด้านบนท่านสนใจอะไรทักทายกันเข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อคุณแม่สวนะคะก็สวยนะคะ ท่านรับไปเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราค้าขายด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์นะคะ นี่ค่ะ จะมีหลายแบบเห็นไหมคะท่านสวยค่ะ แบบงามเรียบหรูนะคะวรดาก็ขายเพียงตัวละ 1,200 เท่านั้น หากท่านใดสนใจอะไรหรือไม่เข้าใจทักทายกันเข้ามาได้นะ เพราะว่าสินค้าของเรามีตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ เรามีจัดทัดโปรให้ท่าน ท่านเข้ามาเลยแม้แต่กล่องนี้เราก็มีนะคะ กล่องนี้เราก็มีนะคะ กล่องผ้าคามนะคะ กล่องผ้าคามปกติกล่องใหญ่ขายกล่องละ40ช่วงนี้วรดาจัดโปรกล่องละ30 บาท กล่องเล็ก20 บาทนะคะ กล่องเล็กคือใส่ผ้าพันคอนะคะนี่ค่ะวรดาจะใส่กล่องให้ถ้าท่านต้องการไม่ต้องการก็วรดาห่อถุงแก้วให้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ สวยงามทุกชิ้นทุกอันนะคะ ในนี้เป็นกระเป๋าพร้อมขายนะคะ เป็นผ้าขาวนะคะ แล้วก็เป็นผ้าสีกั๊กเหมาะสำหรับเอาไปถวาย องค์พ่อนะคะ องค์แม่นะคะ เวลาเราไปวัดช่วงเข้าพรรษานี่ค่ะ กระเป๋านี่ก็สวยค่ะ สวยงามทุกอย่างหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ท่านไม่ต้องเกรงใจนะคะ แต่ขอแต่ความเมตตากรุณานิดนึงคือถ้าเราคุยกันแล้วขอให้คุยกันให้จบเพราะว่าบางครั้งวรดาก็ไม่มีเวลา ตรงกันเนาะบางครั้งขับรถก็ไม่สะดวกที่จะตอบนะคะ ในคลิปนี้เราขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอรีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ